จะชัดเจนว่าตอนนี้พี่น้องประชาชนเวลา ไปที่โรงพยาบาลเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลย นะครับ พิธีกรคุณหมอเอกชัยเองก็คงสังเกตอะเวลาไปปุ๊บจะถูกคัดกรองก่อน การคัดกรองก็จะตามมาด้วยความยุ่งยากหลาย ๆ อย่างนะครับ จะมีอะไรนะ ต้องมีฉากกั้นระหว่างหมอกับพยาบาล แต่นี่คือเพื่อความปลอดภัย ถ้าบอกว่าการแพทย์วิถีใหม่เป้าหมายระยะสั้นนะครับ ระยะสั้นคือ 2P safety ก็คือ patient safety และ personnel safety ทำกันยังไง ตอนนี้กรมการแพทย์ได้ค่อยๆทยอยออกเป็นแพ็กเกจนะครับ เช่น ผ่าตัดวิถีใหม่ ตอนนี้เนี่ย หลาย ๆ ท่านอาจจะถูกเลื่อนนัดผ่าตัด มาเดือน 2 เดือน ผ่าตัดไส้เลื่อนที่ไม่ได้เร่งด่วนนะครับ หรือบางคนเนี่ยแม้กระทั่งผ่าตัดเนื้องอกบางอย่าง ที่ยังไม่ได้ถูกการวินิจฉัยก็ถูกเลื่อนไปเดือน 2 เดือน ตอนนี้หมอกำลังเชิญคนไข้กลับมาละ คำถามคือจะผ่าตัดยังไงให้ปลอดภัย คุณหมอก็จะ swab ทุกคนเลย ตรงนี้เป็น current abnormal นะครับ คือเป็นสิ่งผิดปกติในปัจจุบัน คำถามคือตรงนี้จะอยู่ตลอดไปไหม เราจะมีการประเมินครับเดือนหนึ่ง แต่ตรงนี้ทำเพื่อระยะสั้นคือคนไข้ปลอดภัยหมอปลอดภัย เพราะถ้าคนไข้มาแล้วเป็นโควิด แล้วหมอไม่รู้ดมยาไปหมอติด หมอก็ไม่รู้ว่าติดไปผ่าคนถัดไป หมอก็จะเอาเชื้อไปให้คนถัดไป ตรงนี้ก็จะเป็นเป้าหมายระยะสั้นอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ ตอนนี้ผ่าตัดวิถีใหม่กรมการแพทย์ทำแพ็กเกจเสร็จแล้ว นะครับ ฉุกเฉินวิถีใหม่เสร็จแล้วเหมือนกันนะครับทำร่วมกับแพทยสภาคณะแพทย์ทุกคณะออกมาแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเราพยายามทำรวมถึงเมื่อกี้ที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดไปเรื่องทำฟัน ถูกเลื่อนนัดไปเป็นเดือนครับ ตอนนี้สถาบันทันตกรรมเริ่ม เราเรียกว่า resume service นะครับ ให้คนไข้กลับมาทำแล้ว แต่ทำยังไงจะปลอดภัย นะครับ คุณหมอก็จะมีวิธีการ 1 คัดกรอง 2เนี่ยอาจจะมีการขอตรวจน้ำลาย เพราะว่าคนที่มาทำฟันนี่เสี่ยงไม่มากนัก ก็จะเป็นเราเรียกเป็น pool sample นะครับ คือการเอาน้ำลายมารวมกันแล้วก็ไปตรวจ เพราะว่าถ้าตรวจแต่ละรายจะไม่คุ้ม ก็ตรงนี้จะเป็น current abnormal นะครับ ยังไม่ได้ new normal ทีเดียว แต่เป็นเป้าหมายระยะสั้นว่าคุณหมอฟันปลอดภัย คนไข้ปลอดภัย นะครับ อันนี้เป็นหลักการง่าย ๆนะครับ